อ่าสวัสดีเราสาวกนักล่าปีศาจทุกคนด้วยนะครับผมกับผมผมมาร์คอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันเลิกงานยามดีนะครับ ที่เกม Devil May Cry Peak of Combat นะครับ ได้เปิดบริการในประเทศไทยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้มันยังเป็นเวอร์ชันทดลองอยู่นะครับ ยังไม่ได้เปิดแบบเต็มตัวนะครับ นี่ Global Open Beta เนี่ยครับ คือยังเป็นเวอร์ชันทดลองอยู่ โอเค งั้นก็ไปลองสิว่ามันจะสนุกขนาดไหน นี่ผมก็เล่นในคอมนะครับเนี่ย ไม่ได้เล่นในมือถือที่จริงเกมนี้เป็นเกมมือถือนะครับ แต่อยากลองเล่นในคอมมากกว่า โอเค ไปไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ Devil May Cry ตอนนี้เกมก็ยังไม่มีภาษาไทยนะครับ ก็ต้องรออัปเดต อืม อ้าว Lady เติมเหล้าให้ อ่า Dante ก็มา
Inviting a girl to a bar without flowers?
ชวนสาวมาเที่ยวบาร์ไม่มีดอกไม้จริงจังปะเนี่ย
Seriously?
Since when did you start liking flowers?
เธอชอบดอกไม้ตั้งแต่เมื่อไหร่
Make it brief.
ขอสักอึกนะ อืม
I just got back from all that chaos.
ฉันเพิ่งกลับมาจากไอ้ความวุ่นวายบ้านั่น อะไรอะเนี่ย อ้าว ไอ้ริปเปอร์นั่นเองเฮลไพรส์อ่ะผมก็เรียกว่าริปเปอร์แล้วกันนะ อืม อืม แม่เอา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 ยิงใส่ ไม่เป็นอะไรจ้านี่เต็มคาราเบล
Good job.
เยี่ยมเลย เอ้ย โมเดล Dante หล่อขึ้นเยอะเลยเนี่ยโคตรหล่อเลยอะ
Give me a minute.
ขอเวลาสักแป๊บนะ ไหนดูซินี่ผมเล่นในคอมเนี่ยไม่ได้เล่นในมือถือ มา รีบเลื่อน เยอะ เฮ้อ เฮ้ยเจ้าโมเดลก็เอามาจากภาคสามเลยครับเนี่ย อืม เจ้า เตะรีเบลเลียนไฟเลย โคตรหล่อ อีโบนี่ยิงใส่
Well, got business for you.
แหมมี ธุระให้เธอแต่เธอดูไม่สนใจเลยนะ
But you don't look too interested. Guess I'll go then.
เราว่าฉันจะไปแล้ว
Maybe I do need to come with flowers next time.
บางทีฉันอาจจะ ต้องมาพร้อมกับดอกไม้ในครั้งต่อไปแล้วนะ
All right now,
เอาละ เธอมีอะไรอ่ะ
what have you got?
การระบาดของปีศาจ
The recent demon outbreak isn't just random.
ครั้งล่าสุดไม่ได้เป็นเพียงแค่การสุ่ม ดูเหมือนว่าพวกเขา
It seems they're looking for something.
มองหาอะไรสักอย่างบางอย่างที่สำคัญ
Something important.
Speaking of the demon.
พูดถึงปีศาจ สักอึกแล้วกัน อ๋อ อืม <laughs> ยังเท่เหมือนเดิม chapter ที่หนึ่ง Opening โอเค City in the Flame โอเค เริ่ม mission กัน เดี๋ยวค่อยไปตั้งกราฟิกทีหลังนะครับเนี่ยที่จริงเกมนี้ภาพสวยนะครับ แต่ต้องขอไปตั้งค่าแป๊บหนึ่งถึงจะสวยขึ้น โอเคนี่ไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะขอไปตั้งค่าภาพแป๊บนึง โอเคก็ตั้งค่าแล้วนะครับ จริงภาพมันก็สวยได้แค่นี้แหละ <laughs> อ่ะ ไหนดูสิ จัม ปึ๊บ โอ้ต้องต้องใช้เมาส์คลิกเลยเนี่ย โอ้ อ่าปีศาจตัวแรกของเรา นี่เกมจีนเป็นคนทำนะครับแต่ครับคอมก็ให้คนจีนเป็นคนทำอือฮึ ดีสิถูกต้องนะจ๊ะ
More cleanup duty.
โอ้ ใช้ได้ใช้ได้ สามารถลองในมือถือได้เลยนะครับผม มา อ่า monster ตัวแรกของเรา
Long press the attack key to perform an upward attack.
โอเค เออ มา ปึ๊บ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 หรือปั๊บเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปึ๊บจ้า เนี่ยยังคงความเป็น Devil May Cry เหมือนเดิมปึ๊บ trigger ปั๊บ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  โอ้โห ปึ๊บปึ๊บเจ้าเจ้าเจ้ามา เฮ้ยปั๊บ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 มีเรื่องปั๊บโอ้โห อะไรเลยเนี่ย Demon โชลี่ อันนี้คืออยู่ในภาคสอง เอาอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน มาตอนนี้ยังใช้อิมมี่อาร์มี่ยังไม่ได้มันจะสอนก่อนปึ๊บปั๊บ
Long pressing in the air can perform a
อ๋อเราสามารถ เสย เสยอ๋อเฮดเบรกเกอร์โอเคโอเคเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 เจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ย เรียบร้อยวู้ มา ตอนนี้ให้เราไปตรงไหนเอ่ยโอเคตรงนู้น วิ่งไปเลย โว้โว้โว้โอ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 ้ อ่ะ มาแล้ว ดอทไพรส์ อืม มาเดี๋ยวมาปั๊บปั๊บโอ้ยถึกเว้ย ปึ๊บ นี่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  ปั๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มา มาเสยไหนเสยปั๊บปั๊บปั๊บ เลือกปั๊บ มาเฮ้ยซับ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 แอร์คอมโบเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเจ้าเฮ้ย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 เจ้ามาเฮ้ยซับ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 มีซับเฮ้ย ภาคหลักมันไม่มีให้มีแต่กลางอากาศเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โย่ เรียบร้อย โอเค ตอนนี้ให้เราไปห้องสมุด อ่ะเข้าไปเลย งั้นขอเล่นทดสอบ mission กันแล้วกันนะครับผมเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ Stinger มาซับซับซับ เฮ้ยมา Stinger ปึ๊บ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 มา Stinger เฮ้ยเฮ้ย มา เฮ้ยซับซับซับเฮ้ยย่อฮึบฮึบ Trigger ฮึบฮึบฮึบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้ามาเลยฮึบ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  อ่ะเฮ้ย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 เจ้ามาเลยเฮ้ยซับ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 มีเรื่องซับวู้ แม่ยังคงความเป็น Devil May Cry สุดๆจริงๆวู้ ออกภาคใหม่ไปบ้างเถอะนะฮะภาคผมไม่ก็ภาครีเมคก็ได้
Here you can check the next rewards.
อ๋อถ้าเกิดผ่านแล้วก็จะได้ของนี้เหรอ โอเค อ๋อเกมนี้ก็สามารถเล่น Lady ได้นะครับมี Lady มี vergil แล้วก็มีเนโร Dante ด้วยอ่าครับ สี่ตัวละคร แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีพวกทริสอะไรเงี้ยต้องรออัปเดตไปก่อน ว่าแต่เราต้องไปตรงไหนเนี่ย เออโอเคน่าจะขึ้นบนไป เลย อยากให้ภาพมันสวยกว่านี้ จะต้องไปลองแอปอื่น อ่ะ โอ้ยล่วงโอ้ยตายตายตาย มาวิ่งไปวิ่งไป ถ้าเกิดเราวิ่งค้างถ้าเกิดเราแบบเดินค้างมันก็จะวิ่งเองอัตโนมัตินั่นแหละเหมือนภาคห้าเลย โอเค โอเคมาตรงนี้ มาเข้ามาตรงนี้เลย อืมเสียงที่เราคุ้นเคยครับเสียงเวลาเจอมอน เดลเวนการ์ดโอเคมาไอตัวนี้ปั๊บปั๊บ ฮิตเตอร์ฮึบฮึบฮึบเจ้าเจ้าเฮ้ยเจ้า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 อะไรเกอร์อะไรอ่ะ ฮะอะไรอ่ะ เฮ้ย Devil Trigger เหรอเย้ โคตรเท่เลย โอ้ สุดๆครับสุดๆมา Devil Trigger ปั๊บปั๊บปั๊บมาเฮ้ยปั๊บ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 เดี๋ยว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 เจ้า Stinger เฮ้ย มาปั๊บปั๊บ เฮ้ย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  เรียบร้อยวู้ อืม ประตู ไม่ได้ เฮ้ย นี่มันฉากไอ อะไรนะ fan service ในตำนานเลยนี่นะ ถ้าเกิดเปิดไม่ได้ แล้วก็ ยิงแม่งเลย เหมือนในภาคสามเลยเออไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> เอ้ย ไม่เปิด อืม ฉากไอเซอร์เอ้ย ไม่ใช่ eye service ทรีเอ่อ fan service เออ พูดผิด อะไรอีกอะเนี่ย อืม อ้าว Lady มาแล้ว ตอนนี้ก็ยังไม่ใช่แฟนของ Dante นะครับ เหมือนเป็นหุ้นส่วนกัน อยู่ด้วยกัน <laughs> ปึ๊บ แอสเซลควีน Lady เบิ่มเบิ่มเลยเนี่ย อ้าว
Try my ultimate skill.
ได้เล่นเป็น Lady ด้วยอ่า ultimate skill
Try to escape.
โอ้โห ว้า
Time for my original combo.
original combo ก็ ยิงใช่ไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ๋อต้องแบบหนึ่งสองสาม อ๋อโอเคโอเค ตีสามครั้งแล้วก็หลบหนึ่งครั้ง เหรอ อ๋อ ไอตัวนี้เป็นเวอร์ชันอัปเกรดนั่นเอง มา หนึ่งสองสาม ไม่โดนไม่
Try to escape.
ยิง นี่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 ฮอปเชอร์ มา นี่แหละครับ Devil May Cry มาไหนอีกไหมหนึ่งสองสามไม่ไม่ไอ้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 ยิงว้าวู้ฮู้ลบ มายิงยิงยิงลบเฮ้ย มา is this
Try to escape.
yeah เรียบร้อยวู้ฮู้มาวู้ฮู้นี่ นี่ย่า mission clear โอเค ยินดีต้อนรับนะฉันคิดว่าเธอจะไม่มาซะอีกอะฉันกำลังตรวจสอบบางสิ่งอยู่ช่วยฉันหน่อยสิ มีอะไรใหม่งั้นเหรอเกี่ยวกับประตูล็อกภายในห้องสมุดหรือเปล่าอ่ะก็อาจจะมานี่มาทางนี้ โอเค ตอนนี้รับของยังไม่ได้ต้องรอเล่นไปก่อนนะครับโอเควิ่งไปเลย Lady ซึ่ง Lady ถ้าเกิดในภาคหลักก็สามารถเล่นได้ในภาคสี่นะครับอือฮึ ซึ่งภาคนี้ก็เล่นได้เหมือนกัน แต่ต้องรอ vergil กับเนโรก่อนเอ้ยอันนี้เมืองฟอร์จูน่าหรือเปล่าเนี่ย เมืองฟอร์จูน่าในภาคสี่อะครับ เออ น่าจะใช่ detail สวยขึ้นเยอะเลยเนี่ย อะไรอีกแล้วนี่ มีมอนงั้นเหรอ มาหนึ่งสองสามไม่โดนอีกซับซับซับ
Well, it has no shield.
อ๋อ เราสามารถเปลี่ยนเป็น Dante ได้ โอเค ตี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 เออตีเกอร์ เฮ้ยเจอซับ มาหนึ่งสองสามลบลบลบ ลบลบลบสวยลบลบลบ เจ้า ฮู้ฮู้ มา มาหนึ่งสองสามมาเสย Lady มาปุ๊บ เรียบร้อย combo มา character ยิง มา ปึ๊บหลบกันหลบกันหนึ่งสองสาม นี่ไง combo เฮ้ย นี่ไง สอง นี่นี่นี่เออซับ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  Dante มา นี่ combo ครับ combo ภาคหลักไม่มีแล้วเนี่ยเปลี่ยนตัวละครได้อย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมา เสย Lady มา เรียบร้อย
Try to escape.
วู้ฮู้ สี่ เดโตเอาเรื่องเอาเรื่อง สนุกครับสนุกสนุก มา shotgun เฮ้ยไม่ใช่ shotgun มันเอาปืนพุ่งมายิงเหมือน shotgun เลยนี่นะมาหนึ่งสองสามนี่นี่นี่เพื่อ Dante มา นี่ไงตีเกอร์เพื่อ double S ครับ double S มากระโดดปั๊บ เอาไม่โดนอีกมาเอาอีกทีนึงนี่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 มาตีเกอร์ Lady มา วู้ ระเบิดปรมาณู
Try to escape.
เอ้ยมามาเรียบร้อยวู้ฮู้ โอเค อ่ะต่อ อะไรจบ mission เหรอ โอเคด่านต่อไปครับไม่ใช่จบ mission <laughs> อืม ผมชอบโมเดล Dante ภาคสามมากเลยนะแล้วก็เอามา remaster โอ้โหโคตรหล่อเลยอ่ะชอบชอบ เฮ้ยไอ้ Phantom เหรอ <laughs> บอกเลยผมโคตรเกลียดตัวนี้เลยพอดีผมเป็นคนเกลียดแมงมุมนะฮะ
Huh,
โอ้
what a lovely little bug.
ช่าง เป็นแมลงตัวน้อยที่น่ารักจริงๆแมลงบ้าเลยวะตัวโคตรใหญ่เลย ไปแล้วโว้ย <laughs> ไปแล้วเว้ยเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะกระโดดได้เหรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยหลบอือหือ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้หลบไม่ทันหลบไม่ทัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบ เฮ้ยกระโดดหลบเลย มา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 หลบ โอ้มา Dante วิ่งเข้าไป เออ โอ้โมเดล Phantom ทำสวยขึ้นเยอะเลยเนี่ย
Hospitality of this place is a bit overwhelming, don't you think?
การต้อนรับของที่นี่ค่อนข้าง ล้นหลามนะแกว่าไหม โอ้โอ้ โอ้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  ไปแล้ว แมงมุมที่มีหางเป็นแมงป่อง <laughs> นี่ครับ vergil ซึ่งเราก็จะได้เล่นเป็นตัวละครนี้ด้วยนะ นี่ vergil มาแล้ว เยโต เฮ้ย หล่อขึ้นเยอะเลย มาดาบยามาโตะครับ จับเมนครับเย โต ท่าประจำตัวเขาเลยเนี่ย นี่ดาบผ่ามิติเพื่อว้าไปหา จกกาชา เกมนี้มีกาชาด้วยนะครับ เยโดมีเบลวูฟด้วยอ่ะไม่ไม่ สุดๆครับสุดๆอะไรเนี่ยเอ็งเจโร่เหรอเอ็งเจโร่ในภาคห้าหรือเปล่าเนี่ย อ๋อซิลเวอร์ไนท์โอเคโอเคนึกว่าเอ็งเจโร่ มาเฮ้ยเล่นได้เป็น vergil ด้วยเยโดเอาเรื่องอ่ะหลบได้นี่นี่ เยอะ หลบได้ อะไรอ่ะ Tap jump right now to trigger armor counter ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาวิลัดเอ็ก ปึ๊บ อืมเห็นอยากใช้ดาบยามาโตะ มากกว่าเลยเนี่ย
Let me show you my strength.
โยอยู่ไมสเตนเยโดมา มาหนึ่ง อ๋อต้องแบบกดค้างเหรอ เออ tap and hold เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมยังงง combo อยู่ เออเอ้ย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  โอ้ยมันไรซิ่งดราก้อนเยโตตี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  แม่ผมจำท่าได้หมดเลยเพราะผมรัก Devil May Cry วู้ฮู้ ย่า สวีโต ปึ๊บ มาลบ ยอดตโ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 ต เยโต อะไรอีกครับเนี่ย หืมเข้าไปในนั้นเลยเหรอ vergil โอเค level up บอล unlock โอเค โอเค โอเคเว้ย อะไร อะ
Try our new power.
ไป new power เปิบเฮ้ย เราเพิ่มเป็น vergil ได้ อ๋อ ตัวละครแต่ละตัวอาวุธจะถือไม่เหมือนกัน โอเค เราต้องสุ่มกาชาอีกใช่ไหม
Let's prepare before the war.
คือผมอยากได้เวอร์จิลฉบับดาบยา
Add potion to increase character style.
มาโตะมากกว่า โอเคเพิ่ม
Tap to upgrade.
มีอัปเกรดตัวละครด้วยอ๋อ เจ๋งครับเจ๋ง skill ล่ะ เฮ้ย นี่เหมือนภาคห้า
Upgrade skills can improve style power.
เลย อัปเกรด skill
Here you Consumption of Red Soul can improve the skill level.
อ๋อ โอเค โอเค เราก็ใช้ Red Orb ในการอัพ ก็ถือว่าสนุก
Set up Vergil into the team.
ใช้ได้เลยนะครับเนี่ย อ่าโอเค ก็เพิ่ม vergil มาแล้ว เดี๋ยวต้องไปสุ่มกาชามาอีกนะฮะ เฮ้ย มีเงินด้วย เก็บไงอ่ะ เอ๊ะ เก็บไม่ได้ มา มาแล้วครับ vergil นี่นี่เยอะ เยอะเสยปั๊บปั๊บปั๊บนี่นี่นี่ลบ ฮึบฮึบเฮ้อเฮ้ยเยอะเยอะเยอะ เยอะ ฮึบฮึบมาเฮ้ยเฮ้ยเยอะฮึบ เสยไม่ขึ้น มา เอา มายิงยิงยิง ฮู้ฮู้มา Dante ตี ตับตีเยอะตับ ฮู้ฮู้มาแล้วตับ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 เสยมาหัวเจ้ามา เยโด มา Rising Dragon เย โด ฮู้ฮู้ สนุกจริงๆนี่แหละครับ Devil May Cry มาเลยนี่ มา combo ต่อด้วย Dante เฮ้ยลบ เฮ้ยเยอะซับซับซับ เฮ้ยเจ้ามาหัวเจ้ามา เยอะเยอะอย่าเสย เยโด
ดูสิมีแผนการของปีศาจตรงนี้ด้วยไม่รู้เหรอ
โอ้ เธอไม่
นั่นคือหนังสือสำหรับนักล่ามือใหม่เลยนะ อ๋อ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย ฮะ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงไม่เป็นมืออาชีพสักที
โอเค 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 Hunter Plan Hunter เม Manual Unlock เอ๊ะ
You picked up a hunter plan.
อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
There are rewards inside.
อ๋อถ้าเกิดปลดล็อกเราก็จะได้เล่นเป็นเนโรเหรอ อ๋อ โอเค อืม เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวขอศึกษาระบบท่าน เนี่ยครับ นี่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  อันนี้คือกาชานะครับ ทำไมดาบยามาโตะมันแปลกๆวะ อันนี้ Immortal Guard เฮ้ย ชุดอย่างเท่เลย Weapon อันนี้คือได้ไม่ใช่ดาบยามาโตะอะยามยามาโตะเป็นอีกแบบหนึ่ง เออ อ่า อันนี้ผม pre ไว้นะครับ คือ login ล่วงหน้า โอเค โอเค เปลี่ยน เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้ เอ้ย อันนี้เป็น เอ่อ เนวาน เนวานในภาคสาม ซึ่งก็ remodel มานะครับ ตัวนี้ก็เป็นเนโร อันนี้ก็เป็นฟันทอม อ่า จำได้หมดเลย ผมรัก Devil May Cry นะฮะ อ่า ก็นี่ก็เป็นชื่อของเรา โอเคครับ ทุกคนสนุกกันหรือเปล่าครับสำหรับ Devil May Cry Peak of Combat นะครับ ก็ทุกคนก็ไปสามารถทดลองเล่นได้เลยนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ ยังคงพัฒนาอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีภาษาไทยด้วยก็ต้องรออัปเกรดต่อไปนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบ Devil May Cry นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับเหล่านักล่าปีศาจทั้งหลาย แล้วก็ฝากผลงาน Devil May Cry ภาคต่างๆของผมด้วยนะครับ ที่ลงในช่องนะครับ โอเค บ๊ายบายจ้า วู้ฮู้